สวัสดีนะครับผมครับมาอยู่กับผมน.นุรถไถสายซิ่งนะครับ วันนี้มา พามาดูไฟสปอตไลท์นะครับ ตัวใหม่ครับ กับทรงใหม่นะครับ ดูครับ แต่ก่อนนี่มีแค่ กรอบไฟสีดวงนะครับ มีมิชลินเพิ่มขึ้นมานะครับ ไฟตัวนี้ซื้อมาใหม่นะครับนี่ ก็สว่างดีครับสว่างดี มีกระจกนาซาก็ เหมือนเดิมครับเงาวับเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมหมดครับ พวก ราวไฟก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ แน่นเหมือนเดิมครับ สั่นหมดคันนะครับ นี่ครับ ด้านหลังตุ๊กตาก็จะเชื่อม ทำขาจับออกมานะครับ ส่งประมาณนี้ครับ นะครับเดี๋ยวผม เปิดไฟให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัวแรกจะเป็นไฟสีนะครับตัวแรก นี่ครับ ตัวสองนี่จะเป็นสปอตไลท์นะครับ นี่ครับ มา นี่ครับมุมหน้ารถครับ ดูนะครับเวลาเปิดไฟครับขนาดยังไม่มืดครับ อู้ ดูครับสว่างยันมอไซค์เลยครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ